ปรากฏว่าวันนี้สถานการณ์เศรษฐกิจไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ทีมรัฐมนตรี เศรษฐกิจที่จะเข้ามาใหม่นี้ ปรากฏว่าได้ออกลายแล้วได้บอกความเป็นจริงแล้วว่า เศรษฐกิจทรุดอย่างหนัก ระบบการคลังไทยพังพินาศไปแล้ว กู้เงินมาจ่ายใช้จ่ายจนเกินเพดานนี่จะไปออกแก้ไขระเบียบให้กู้เงินให้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไปแล้วครับ ดังนั้นวันนี้ สัญญาณมันยังเห็นอยู่ชัดว่า ความล่าช้าของการปรับคณะรัฐมนตรี ของคุณประยุทธ์ที่คุณประยุทธ์ทำเหมือนเล่นๆเนี่ย มันกำลังทำความเสียหายให้แก่บ้านเมืองอย่างยิ่ง แล้ววันนี้ข่าวก็แย่งกระทรวงกัน ยิ่งปรับช้าทัวร์ยิ่งลง นะครับ แล้ววันนี้ ถามว่าคนงานที่ถูกเลิกจ้างเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงครับ นี่เป็นข่าวโรงงานที่จังหวัดนครสวรรค์บ้านผมครับ คนงานเกือบพันคนครับ อยู่ตอนเช้ามาถึง โรงงานบอกปิดเฉยๆครับเลิกจ้างเฉยๆทุกคนร้องไห้ฟูมฟายกันหมดช็อกตื่นมาทำงานเจอปิดรั้วโรงงานชุดชั้นในดังประกาศปิดกิจการ แปดร้อยชีวิตคนงานเคว้งคว้างหมด แล้วก็ยังแย่งกระทรวงกันไม่เสร็จ การต่อสู้ของนักเรียนนักศึกษาเขาก็ทำของเขาไปตามครรลองนะครับ แล้วท่านจะเห็นว่า เขาก็ไม่ได้ไปก่อความรุนแรงอะไร แต่กลับมีกลุ่มคนที่ใช้ชื่อ จะ ใช้ชื่อว่ากลุ่มอาชีวะ ทั้งๆที่ไม่ใช่นักเรียนอาชีวะเนี่ยนะพยายามจะใช้ความรุนแรงอันนี้มาส่งสัญญาณอีกมาขู่นักเรียนนักศึกษาอีก แต่ตอนนี้ไม่ได้ขู่ครับทำจริงแล้วครับ คุณโตโต้เป็นหนึ่งใน กลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่เรียกร้องประชาธิปไตยเป็นคนกาฬสินธุ์ อยู่ๆมีคนมา ข่มขู่ที่บ้านครับ ไม่ใช่มาด่าทอนะ ทำร้ายพังรั้วเขาเลยครับนี่ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ เห็นนะครับ ผมว่าวันนี้ สถานการณ์อย่างนี้มันหนักหนาสาหัสขึ้นมานะครับคุณโตโต้อดีต เอ่อเป็นแกนนำ นักศึกษานักเรียนนักศึกษานี่โวยว่ามีมือมืดมาบุกพังประตูที่จังหวัดบ้านที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วครับ ปรากฏว่า เป็นบุคคลรู้ตัวนะครับเป็นบุคคลที่ ถูกจ้างวานมา เพิ่งออกมาจากคุกครับ ดูซิว่าตำรวจจะทำให้เขาไหม ไอ้ที่จับแกนี่จับได้จับดี นะครับ จะออกไปจัดกิจกรรมก็หาข้อ ข้อหาต่างๆมายัดให้ก็จับแต่ไอ้ที่บ้านเขาถูกดำเนินถูกข่มขู่ทำร้ายอย่างเงี้ยทำให้เสียทรัพย์อย่างเงี้ยดูซิตำรวจจะช่วยเขาไหม กรณีนี้เป็นเรื่องของ เอ่อคุณโตโต้นะครับนี่ก็ด้วย ด้วยความห่วงใย ก็ส่งข่าวมาถึงกันนะครับ แล้ววันนี้ ข่าว ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นปัญหา แล้วดูเหมือนว่านายประวิตรจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรี นายประยุทธ์ก็กีดกัน การปรับคณะรัฐมนตรีก็ไม่ลงตัวสักทีหนึ่งก็ทำให้ปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกิดปัญหาหนักขึ้นทะเลาะกันระหว่างพลตำรวจเอกจักรทิพย์กับ พลตำรวจเอกวีระชัย ผมก็บอกท่านแล้วว่าวีระชัยเนี่ยอยู่สายในโจ๊กขึ้นอยู่กับพลเอกประวิตร แต่ว่า พลตำรวจเอกจักรทิพย์ผบตรนี่ขึ้นอยู่กับนายประยุทธ์ แล้วสายมันขัดกัน วันนี้ชัดครับ หนังสือพิมพ์วันที่สามสิบเอ็ดเมื่อวานนี้ประยุทธ์ออกมาสยบข่าวลือเลยว่า ให้ฟังพลเอกพลตำรวจเอกประวิตรเอ้ยพลตำรวจเอก จักรทิพย์คนเดียวเลยครับ แล้วก็ปฏิเสธเราไม่มี พลเอกประวิตรไม่มาเป็นรัฐมนตรี นะครับ บิ๊กตู่สยบข่าวบิ๊กป้อมคุมตำรวจเมินข่าวบิ๊กโจ๊ก ลั่น ให้ฟังบิ๊กแป๊ะคนเดียว นายประยุทธ์ก็บอกว่าที่ไม่ได้ให้ พลตำรวจเอกประวิตรมาดูแลตำรวจนี่เพื่อเป็นการแบ่งเบาหน้าที่ ผมไม่ทราบว่าแบ่งเบาหรือว่าถ่ายเบา ลดพลเอก เอ่อประวิตรกันแน่ครับ ตกลงประยุทธ์คุณประยุทธ์ถ่ายเบา ลด ลดศีรษะพลตำรวจเอ้ยพลเอกประวิตรเหรอครับ ทำไมผมต้องต้องใช้คำนี้อ้าว ก็พลตำรวจเอกจักรทิพย์ เดิมเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของ บิ๊กป้อมหรือเออของของพลผมพลเอกประวิตร แล้วอยู่ๆมาวันนี้ พลเอกประวิตรส่งวีระชัยกลับมา จักรทิพย์ล่อซะเละเลยครับตั้งสำรอง ไม่ให้ทำงาน แล้วก็ตั้งการสอบสวนแล้วเตรียมไล่ออก แล้วพอมาถึงวันนี้ ประยุทธ์บอกว่า ตกลง พลเอกประวิตรไม่มาไม่มาเป็นรัฐมนตรีไม่มาคุมตำรวจ เพื่อเป็นการแบ่งเบาหน้าที่พี่เขาผมก็เลยบอกไอ้อย่างนี้มันเบาเบาใส่หัวนะ มันมันไม่ใช่แบ่งเบานะครับ แล้วยังบอกบอกว่าให้ฟัง จากทิพย์คนเดียวเอามันก็ชัด ดังนั้นสงครามใน สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่จบ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ ก็ขอบพระคุณด้วยนะครับแหม ผมว่าเรื่องอย่างนี้สื่อต้องเอามาลงเขาเอา เรื่องราวที่มีคนไปบุกพังบ้าน คุณโตโต้นี่ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐเลย วันนี้หน้าหนึ่งไทยรัฐทั้งหน้านะครับ มีแต่ประเด็นสำคัญสำคัญทางการเมืองทั้งนั้นนะครับมุมขวาสุด มุมขวาสุดเป็นรูปหน้าบ้านของคุณโตโต้บุกพังรั้วบ้าน โตโต้ปักใจการเมืองข่มขู่แน่นอนนะครับ แล้วยังมีบอกกรรมาธิการรัฐธรรมนูญลงมานะครับกรรมาธิการรัฐธรรมนูญชงแก้มาตราสองห้าหกเปิดทางสสร วันนี้น้องๆนักเรียนนักศึกษาอย่าเพิ่งหลงคารมมันนะครับ เป็นเพราะกระแสสูงไอ้พวกนี้ก็เลยใช้สอดอเดิมครับพอกระแสสูงก็ทำท่าถอยอาจจะยอมจะจะมีการแก้รัฐธรรมนูญ เอ่อ แก้มาตรานี้สิแล้วจะแก้ได้ ถ้าวันนี้กระแสตกไอ้พวกนี้ก็จะลุกกลับไม่แก้อีก มันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว แล้ว ไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลนี้ รัฐบาลเผด็จการที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้ท่านไม่สังเกตเลยครับ มันร่างรัฐธรรมนูญเท่าไหร่ก็ไม่สมใจมันสักที ปีสี่สิบมันมันก็ร่างกันเองนั่นแหละครับว่ากันจริงๆแล้ว นะครับ เอาเถอะถือว่ามามีสสรมาจากหลายส่วน แต่ว่าไอ้ตัวหลักๆก็คือชุดนี้แหละครับที่เป็นแกนนำในการร่างไอ้บวรศักดิ์ในพิษณุ ปียึดอำนาจปีสี่เก้า ก็ร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็มันร่างสมใจมันทุกอย่าง มันก็ยังฉีกทิ้งแล้วก็ร่างใหม่อีก ดังนั้นวันนี้ เรื่องที่สสพรรครัฐบาลหรือว่า ในสวทำท่าทำทางจะขอจะยอมแก้รัฐธรรมนูญมันเป็นเรื่องเพราะกระแสสูงของนักเรียนนักศึกษา ลุกขึ้นมาแล้วครับ ดังนั้น ต้องประคองกระแสไปเรื่อยๆอย่าให้ตกอย่าไปเชื่อถือคำพูดของมันนะครับ ประเด็นเรื่องของไทยรัฐลงวันนี้ ก็ชัดเจนนะครับ เรื่อง ในบอส ยังปั่นป่วนกันอยู่ปัดใช้โคเคนรักษาบอสหมอฟัน ยันฉีดยาแค่ยาชา เรื่องบอสไม่ต้องพูดแล้วครับจบ ก็อัยการสั่งเอง ผมก็เอาข่าวมาให้ท่านแล้วว่าทุกคนรู้ความจริงหมดว่าใครสั่งมา แล้วเรื่องอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องแรกที่อัยการทำทำมาหลายเรื่องแล้วครับ ที่ผมหยิบยกเรื่องนายโบ้ไอ้แรมโบ้นั่นนะไอ้สุพรอัฐวงศ์นะ ที่อัยการก็ไม่ฟ้องสักทีไม่ฟ้องปล่อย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 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งคดีขาดอายุความแล้วบอกขาดอายุความแล้ว ทั้งทั้งที่มีกระบวนการแก้เช่นฟ้องติดสำนวนไว้แล้วก็ออกหมายจับคดีก็ไม่ขาดอายุความก็ไม่ทำครับดังนั้นวันนี้ อำนาจเผด็จการระบบเผด็จการอันนี้แหละครับ ที่มันทำให้เกิดกรณีของนายบอสเกิดกรณีความไม่เป็นธรรมทั้งหลายมันนานกว่าสิบปีมาแล้วครับ เรื่องสองมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรม ดังนั้นวันนี้มีทางเดียวเท่านั้นแหละครับต้องเปลี่ยนแปลงถ้าไม่เปลี่ยนแปลงกระบวนการโครงสร้างเผด็จการอันนี้ก็ไปไม่ได้ มีข่าวติด อีกอันหนึ่งครับแม่นี่น่าสนใจมาก นักศึกษา มสวประสานมิตรนี่เขามีวิธีคิดดีๆนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวันก่อน เขาก็จัดงานไปชมสวนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เขาเขาสับพยอกแรงๆให้กทมโดยนะอัศวินขวัญเมืองก็พยายามจะกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเอาดอกมงดอกไม้ไปตั้งไว้เพื่อไม่ให้มีการชุมนุม เอา มึงจะกันยังไงเขาก็เลยจัดชุมนุมไปดู ไปดูสวนก็มี คราวนี้มาใหม่ครับ มาเรียกร้องประชาธิปไตย แต่เอากระดาษขาวๆมา มากางครับ ฉีกหน้าตำรวจตำรวจก็พาเซอร์ ไปขอตรวจดูเอกตรวจดูกระดาษเอกสารว่าเขียนข้อความอะไร นี่ครับภาพนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็น ความฉลาดของคน ปัญญาชนเรานะครับนักเคลื่อนไหวต่อต้านเผด็จการเพราะรู้ว่ามึงชอบตรวจจัง ไปยืนที่ ที่สยามสแควร์มั้งม็อบยืนชูกระดาษจี้ประยุทธ์ยุบสภาตำรวจขอตรวจกระดาษเปล่าครับ <laughs> วันนี้เราเก็บข่าวเล็กๆน้อยๆมาเพื่อไม่ให้ท่านตกข่าวนะครับ ม็อบ ปรากฏว่าวันนี้ มี การชุมนุม ที่เป็นที่มันเป็นลูกคลื่นเนี่ยแต่ที่สำคัญคือ จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เป็นฐานที่มั่นของ นายสุเทพแตกแล้วนะครับ นั่นก็คือการชุมนุมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแฟลชม็อบ จัดชุมนุมสุราษฎร์ธานีกลางสายฝนครับ นี่ครับเป็นภาพ ภาพที่โชว์ให้เห็นนะครับแฟลชม็อบจัดชุมนุมที่บ้าน ของนายสุเทพแล้ว แสดงว่าฐานที่มั่นของนายสุเทพแตกแล้วครับที่สุราษฎร์ธานีครับนักเรียนนักศึกษาตาสว่างกันหมดแล้ว และอีกข่าวหนึ่งไม่มีไม่ได้ครับอันนี้ สสคนนี้คนปากแหว่งห้ามเรียกชื่อเธอนะครับ คุณศรีนวล นี่แสดงถึงความซื่อบื้อ ของ ของคนเป็นผู้แทนที่เป็นงูเห่าครับไปขายตัวก็โอเคนะก็รับไปเถอะดีเหมือนกันอย่างนี้ ปรากฏว่าเขาถือว่าของปลอมเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และเป็นสิ่งที่ต้องเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เขา เป็นถือเป็นเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ใน YouTube เนี่ยนะครับ กล่าวอย่างอื่นไม่เป็นไรแต่ถ้าละเมิดลิขสิทธิ์นี่แบนเลยนะไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสมาก แต่ยายศรีนวล คนนี้กลับมาประกาศตัวเองว่าฉันก็ใช้กระเป๋าปลอมค่ะเออ ใช้กระเป๋าปลอมก็ใช้ไปสิ มาประกาศทำไมน่ะ เขาก็เลยคุณ Sunai ผาสุขเขาคงหมั่นไส้เต็มทีเขาเลยมาโพสต์รูปนี้บอกว่ารัฐบาลประกาศนโยบายปราบปรามสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์แต่สสพรรคร่วมรัฐบาลปล่อยคลิปบอกว่าตัวเองใช้กระเป๋าแบรนด์เนมปลอม แล้วจะทำยังไงครับ เอาละครับก่อนจะจากกันวันนี้ขอติดค้างเรื่องท่านไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องคอร์รัปชันระดับใหญ่ที่สุด นะครับ วันนี้เวลาคงไม่พอ เดี๋ยวจะต้องอ่านความเห็นของท่าน คำว่าของอร่อยที่สุดก็คือภาษีประชาชนวันนี้ได้กลายมาเป็นวลีทองเกี่ยวกับการท่าอากาศยาน สุวรรณภูมินะครับ มีการทุจริต แล้วก็หนีไม่พ้นแน่ๆระหว่างบริษัท King Power กับการท่าอากาศยานและ พรรคภูมิใจไทยที่คุมกระทรวงคมนาคมครับ ที่ผมยังไม่ได้หยิบยกเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าเวลาก็คงไม่พอ แต่แน่นอนที่สุดคอยติดตามนะครับ เรื่องนี้คุณธนาธร ได้เปิดประเด็นไว้แล้ว ส่วนจะพูดสดที่ไหนหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งคุณธนาธรพูดถึงเรื่องการท่าอากาศยาน เปลี่ยนสูตรการคิดค่าสัมปทานให้ King Power เป็นเรื่องใหญ่มากทำให้รัฐบาลเสียหายหลายหมื่นล้าน นะครับ มีทุจริตแน่นอนอยู่ในนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ จบกระบวนการ คุยกันวันเสาร์ค่ำกับท่านแค่นี้ก่อน